คือเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 12 ชาวบ้านจะจัดเตรียมทำกระทง การจัดวัสดุหาง่ายจากธรรมชาติ เช่น หยวกกล้วย ดอกบัวนำมาประดิษฐ์ เป็นกระทงสวยงาม ปักธูปเทียนและดอกไม้เครื่องสักการะบูชา ก่อนทำการลอยกระทงในสายน้ำ ก็จะอธิษฐานในสิ่งที่มุ่งหวังพร้อมขอขมาต่อพระแม่คงคา แม้ว่าความเชื่อและวิธีการลอยกระทงที่มีความแตกต่างกัน แต่ท้องถิ่นแต่ความเชื่อที่เหมือนกันก็คือ ประเพณีการลอยกระทงเป็นคติความเชื่อที่ประกอบอาชีพกสิกรรม ซึ่งมีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการประกอบอาชีพที่สำคัญให้พืชเจริญงอกงามสมบูรณ์ จึงมีการลอยกระทงไปตามกระแสน้ำเพื่อขอบคุณพระแม่น้ำคงคา หรือเทพเจ้าแห่งน้ำ อีกทั้งเป็นการแสดงความคารวะขออภัยที่ได้ลงอาบหรือปล่อยสิ่งปฏิกูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม หลังจากลอยกระทงแล้วก็จะมีการละเล่นรื่นเริงสนุกสนาน อันเป็นธรรมเนียมในการสร้างความกลมเกลียวสามัคคีในชุมชนตำบลเสียวสืบ